อ่าต่อไปเราเปิดรูปณเดชน์ขึ้นมาเลยครับ ในข้อสี่ นี่จะเป็นการตัดรูปคน ตัดรูปคน เราจะลบพื้นหลังออก จะเหลือแค่ตัวคนอย่างเดียว ลืมเอากุญแจออกนะครับ
เสร็จยัง เขาแบบพอมาเซลฟี่แล้วอะค่ะ เซลฟี่แล้วเหรอ อืมเซลฟี่ตรงเนี้ยก็กลับเลยกลับบ้านเลย เสร็จนานแล้ว ไม่ใช่ คอกลับแล้วเนาะ
มีใครติดตรงไหนไหมครับ ถึงพร้อมๆกันแล้วนะ โอเค อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ในการตัดรูปคนนี้เราจะใช้เครื่องมืออันที่สามครับ Lasso Tool สามตัวนี้ เราใช้เครื่องมือสามตัวนี้ ไอ้ที่บอกว่าเป็นแม่เหล็ก เห็นไหมที่มันดูดเสื้อดูดอะไรแม่เหล็กอะเราเราเราลองกดดู แล้วเราลองลากดู นี่ นี่เห็นไหมลากเราก็ลากตามเสื้อตามคอตามอะไรเงี้ยเห็นไหมมันมันจะมันจะเลือกพื้นที่ให้เองเลย
อ่า
อ่า
Control
นี่เห็นไหมมันก็จะง่ายมาก
ให้เลือกตัวที่เอาหรือไม่เอา ให้เลือกอันที่เอา
ส่วนที่เราต้องการทิ้งอ่ะต้องการตัดออกอ่ะ
เลือกตัวที่เราไม่เอา
อ่าที่เราไม่เอาออกอย่าลืมว่าเส้นเริ่มต้นกับเส้นสิ้นสุดต้องมาชนกันครับแล้วเราก็ลบทิ้งได้เลย
ใช่
อันนี้เป็นตัวแมกเนติกนะครับ ถ้าสองถ้าไอตัวแรกก็คือเราจะต้องมือนิ่งมากๆ ที่จะต้องต้องเลือกพื้นที่เองลากเอง
ลากไป
แล้วเราสามารถขยายให้มันใหญ่ๆหน่อยก็ได้นี่ กด alternate ค้างแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งขยายใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ลากเองอย่างนี้
อ๋ออันนี้เป็นอันแรก
อัน อันแรกจะเป็นอย่างนี้
โอ้หนักจัดแล้ว
อืม แล้วก็มาชนกันปึ๊บ
อ๋อดี
อืม อันแรกจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอันที่สอง อันที่สองจะเป็นเส้นตรง
อ๋อเป็นเส้นตรง
อันที่สองจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเส้นตรงไปเรื่อย
ว่าจะเอามาเหมือนกัน
นี่
อ่ะเอาดีที่คนไปแล้ว
อันนี้สองจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ นี่เราก็มาชนกัน
อันนี้ต้องชน ไอ้แม่เหล็กจะต้องชนนะ
ใช่ครับ เริ่มต้นตรงไหน สิ้นสุดต้องมากลับมาชนจุดเริ่มต้นตรงนั้น ก็คือถ้าเนี่ยตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องการเอาใช่ไหมครับ เราก็ลากลากลากไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไอ้ตรงพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการเอาเราก็ลากทิ้งไปเลยนี่ ลากทิ้ง นี่ ทิ้งไปเลย เราค่อยมาเก็บรายละเอียดเอาที่ตัวตัวแบบ
กดดีแบบ พอชนแล้วก็ไงนะ พอชนแล้วยังไงนะ
ดีดี
พอชนแล้วก็ดี
พี่จะลบนาเดชน์ทำไม
ชนแล้วยังไงต่อ
ไม่ใช่แล้วก็ไว้ข้างๆนี่ดิ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ชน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 แล้วยังไงต่อ
เอาเอาเอา
อันนี้คือลมณเดชน์เหรอ
ถ้างั้นพี่ต้องลบ
เขาเรียกว่าล้าง
ชนแล้วก็ delete เลยครับ กด delete ลบเลย
เดี๋ยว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 
นาที
ต่อ
ดี
ดี
เนี่ย
ไม่ได้อ่ะมันไม่ลบอ่ะ
ไง
กด delete เลย
ดี
เอา
ดีแล้วก็ไม่ลง
อ๋อ อันนี้
ลืมลืม
อันนี้ถ้าเกิดเราเลือกเนี้ยครับ
โอ้มันก็ไม่ได้แล้วดิ เริ่มใหม่ดิ
ถ้าเกิดเราครอบอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเรารอบตัวคนเสร็จปุ๊บ
อ่ากด
เรากด Ctrl X
อ้าวงั้นกลับ
Control X หรอ
Ctrl Z กลับไป อ่า ให้ เรา
Control X
Ctrl X เพื่อที่จะตัดแล้วก็ไปวางใน layer ใหม่
อ๋อ
อ่า
อ๋อเมื่อกี้นี่ Control X ก็ได้
ใช่ ถ้าเกิดเราตัดอย่างนี้แล้วอ่ะ เนี่ยตัดรอบๆแล้วใช่
ถ้าเราครอบณเดชน์ไว้อะ
Ctrl X ไปวางใน
เอาใหม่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 
layer ใหม่
อืมอืม
อ่า
เอาหน้าเดทไปก่อน
แล้วไอตัว
เจอณเดชน์แล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
ก็จะประมาณนี้
มือสั่นอ่ะ
ครอบแล้ว ครอบแล้วก็ Control X
แต่รูปบางรูปนะครับ เราสามารถใช้เมจิกได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาลากอย่างนี้ให้ยุ่ง แต่รูปนี้คือถ้าเราใช้เมจิกเห็นว่ามันกินเสื้อไปด้วยนะมันเลือกพื้นที่เสื้อไปด้วย ถ้าเราใช้ตัวเมจิกตัวนี้ครับ มันจะกินเสื้อไปด้วย เราเลยจำเป็นต้องใช้ตัวเส้นที่จะเราจะจะมาวาดเอง
นี่อยู่เรื่องหน้าเด็กนะ
ถ้ารูปบางรูป
อันนี้เสร็จแล้ว Control X
รูปบางรูปใช้เมจิกได้ก็ลองดูครับ ใช้เมจิกแล้วก็ลบลบได้เลย
เนี่ยตัดเด็กก่อนแล้วเอานี้ใส่ได้ป่ะ
แล้วก็สร้าง layer ใหม่ สร้าง layer นี้
อืม
Control V
ลบไอ้นี่
เสร็จแล้วก็
หรือเราเนี่ยอาจจะอาจจะตัดหัวใครมาใส่ก็ได้ครับ ไปตัดหัวคนนี้มาวางทับไปก็ได้
หนึ่งละ
เสร็จแล้ว
แต่ณเดชน์ไป
ตั้งหัวเด็ด
อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการทำรูปภาพติดบัตร รูปภาพหนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรเงี้ยทำอย่างนี้เลยได้ เราก็แค่เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีฟ้าแค่นั้นเองจบแล้ว
เปลี่ยนถ้าเปลี่ยน
เราเปลี่ยนพื้นหลังไงอ่ะ
ต้องเท เทสีใส่
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหัว
เปลี่ยนพื้นหลังแล้วก็พอเราเวลาเราเลือกนี้ใช่ไหมครับ
จะไม่ต้องหารูป ลืมหมดแล้วเนี่ย
นี่ลองคร่าวๆ X Control สร้าง layer ใหม่ ลบนี้ทิ้ง
อ๋อแล้วมันก็เป็นพื้นหลังว่าง
ใช่ ทีนี้เราต้องการใส่พื้นหลังสีฟ้าใช่ไหม
อืม
เรากดสร้าง layer ขึ้นมาใหม่
สร้าง layer ขึ้นมาใหม่
อ่า แล้วก็เลือกสี เลือกสีที่มุม มุมล่าง
มุมล่าง
สวยงาม โอเค
อ่าเลือกเลือกสีนี้นี่เลือกสีนี่ เอาสีอะไรอ่า แล้วก็เราก็ใช้กระป๋องสี
ของ
นี่กระป๋องสีตัวนี้
ของสีไหน
กระป๋องสีแล้วก็เทไปเลย
เทตรงไอ้ layer ใหม่อะเหรอ
อ้าวแล้วเราหายไปด้วย
ใช่ อ่ามันหายเพราะอะไรเราสังเกต layer ดี
คนละ layer
มันเรียงไม่เลิก
ๆมันเพราะว่าไอตัวที่เราเทสีอยู่อะมันอยู่มันอยู่
ข้างบน
ข้างบนสุดถูกไหมเราต้องย้ายมันลงมาข้างล่าง เราก็ใช้เมาส์ลากเลยครับลากลงมาล่างนี่
อ๋อนี่ไง
อ่า
แรก อันนี้เราเลือกสีแล้วใช่ปะ
นั่นแหละมันเป็นเป็นเหมือนกับว่าการที่เรามองลงไปจากข้างบนอะเราเห็นอะไรก่อนมันก็จะเห็นอย่างนั้นใช่เราต้องเอาข้างล่างขึ้นมา
กระป๋องสีอยู่นี่ อันนี้
อ๋อก็ลากย้ายได้
เงี้ย
เอาอันนี้ออก
เลย
อ่าลากย้ายได้เลยครับ layer
นี่
ไม่ไว้กับ
แล้วก็ลืมเอาใหม่เลย มันโดน
รูปบางรูปอะถ้าเกิด รูปไอ้รูปบางรูปอะให้ลองใช้ตัว Magic ดูก่อนครับเนี่ย Magic อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราเรากดปุ๊บแล้วมันเลือกพื้นที่ให้โดยที่ไม่ได้ตัดส่วนที่เราต้องการทิ้งอะ ส่วนที่เราต้องการมันยังอยู่อะเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ไอ้ Magic เนี่ย แต่บังเอิญว่ารูปนี้อะมันดันไปเข้าเสื้อไปด้วยเลยใช้ไม่ได้
อันนี้ลงลงมา
ถ้า Magic ก็จะง่ายคือเราไม่ต้องมาวาดเอง
อันนี้แล้วก็ตรง
โปรแกรมมันจะ
ที่เอียดใช่ไหม
เลือกให้เองเลย
เสร็จแล้วก็เอารายละเอียดมาใส่นี้
อย่างเงี้ยเราต้องการลบตรงตรงนี้ออก
ไม่ใช่ เอาอันนี้ลงมา
Magic ก็
อ๋อแล้วอันนี้ลง
คลิกได้เลยเนี่ยครับเราก็ delete
ที่ดูดิ อันไหน
อย่างนี้ ถ้ามันมีส่วนส่วนที่มันแบบไม่เรียบร้อยเราก็ค่อยเอาเส้นตัวนี้มาเก็บรายละเอียดเอา มีลากเก็บรายละเอียด นี่ครับประมาณนี้
เราเก็บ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 ไอ้นี่ก่อน เก็บรายละเอียด
มีใครไม่ได้ไหมครับ
ลองลองลอง ลองลอง แล้วก็ เอาไง เอาเอาดีกว่า อืมไม่งั้นก็เอาไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ที่เราอยู่ ห้าคอม
เออ
ที่ห้าแล้วคอม
อืม
ต้องเก็บรายละเอียดตรงนี้ อืมลองลองกดแบบนี้ มันใช้ยังไง ใช้อันนี้ก็ได้ ใช้ไงวะ
มีใครติดติดตรงไหนไหมครับ
เออลองคิด ลองกด
ถ้าไม่ติดเดี๋ยวข้อต่อไปนะครับงั้น
อ่า
โอเค